สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอา World Class Replay มาฝากกันนะครับมากับรถ T57 Heavy นะครับ เป็น Heavy Tank จากอเมริกาสาย Auto Load 4 นัดนะครับ ซึ่งอยู่ใน map Pinsel นะครับ แล้วก็ ในห้องนี้เป็นห้อง tier 8 90 นะครับ ผู้เล่นคนนี้ชื่อว่า Briber นะครับ Briber เกิดทั้งฝั่งเหนือนะครับ มีจอนกันข้างละ 3 นะครับ แล้วก็มี LT ข้างละ 2 นะ Briber มาเล่นในโกดังเลยครับ ออกทางขวามาเล่นในโกดังแล้วก็แม่ ลูดมันเลยนะ ลูดกล้องมันเลยนะ เข้าเข้าออกออกอย่างนี้นะ <laughs> คนดูจะเวียนหัวกันไหม มาครับเข้ามาแล้วในโกดังแล้วก็ตั้งปืนรอครับ 4 นัดพร้อมครับ ลูกฮีทลูกทองล้วนๆครับ 36 นัดอย่างอื่นไม่มีปนครับ เล่นลูกฮีทล้วนๆครับมาอีกแล้วครับ สายลูกทองเนี่ย ยัดหน้าอีมิวไม่เข้าครับ โดนสวนกลับมา ยังไม่เสีย damage ครับ ยังโชคดีอยู่แล้วก็ ยิงไปนัดหนึ่งฮะ ถึงก็โหลดใหม่กันเลยทีเดียวนะ โหลดใหม่คันนี้นี่อุปกรณ์ครบๆนี่ประมาณ 20 วินะ 20 นิดๆเนี่ย โหลดค่อนข้างเร็วนะใน1 magazine นะ อ่ะโหลดใกล้เสร็จแล้วออกมาตั้งปืนรอต่อครับ เจออีมิว2เมื่อกี้นี่ถึงกับเครียดนะ <laughs> ยิงไม่เข้านะไม่รู้จะยิงตรงไหนครับ หาที่เล่นใหม่ครับ ตรงนี้มี WZ1115A ครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็ ปะกับ E75 ของเราอยู่ครับ แต่ว่าไบรเบอร์ไม่เล่นตรงนั้นครับ อ้อมมาทางนี้เลยฮะ อ้อมมาไกลพอสมควรแล้วก็แหมเขาดึงรถกลับไปแล้วไม่เห็นแล้วนะฮะ ต้องเดินเข้าไปหาอยู่ดีนะครับ 4 นัดพร้อมครับ 1 นัดครับ ไม่เข้าครับ นัดที่2ครับ นั่นแหละฮะ 3ครับ อีกนัดหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ได้มา 3 นัดครับ 905 damage ครับ พร้อมกับ kill อีก 1 kill นะ แล้วก็อีมิว2ครับดันเข้ามาถึงนี่แล้ว หันไปดูอีกทีที่สกอร์นี่ 2-5 แล้วนะครับ ทางซ้ายมือครับ โอ้โห ทางฝั่งตะวันออกนี่มาแล้วครับ มากันแดงเถือกเลยฮะ โดนบี้มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไบรเบอร์ จ้องทางนี้ก่อนครับ อีมิว2ก่อนครับ หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว อ้าวอยู่นี่ครับยังอยู่นี่เอายังไงดีเข้าบวกเลยครับ1นัดครับ2นัดเรียบร้อยครับเหลืออีก2นัดครับ เก็บไว้ก่อนหรือโหลดใหม่ครับ เก็บไป2 kill ครับเคลียร์ทางนี้ครับเหลืออีกคันหนึ่งเป็น T95 ครับ ไบรเบอร์อ้อมเลยฮะ อ้อมกลับไปเล่น T95 ทางด้านหลังเลยครับ เพราะว่าทางนู้นกดดันมาแล้วครับทางตะวันออกนี่แตกมาแล้วครับ อีกไม่ช้าไม่นานนี่ถึงตัวแน่นอนนะฮะสกอร์ตอนนี้3-8แล้วแล้วเพื่อนเห็น T95 แล้วเห็นหัวเห็นท้ายอยู่ปริมๆแล้วก็หนีไปแล้วนะต้องเดินตามอีกแล้วแล้วก็ลูดไปลูดมาลูดไปลูดมานี่ลูดทำไมครับสนุกหรือไงฮะ T95 รู้ตัวครับพยายามหันกลับมาครับแล้วก็บล็อกได้ครับแล้วก็ซัด1นัดเข้าไป2นัดเข้าไปนัดที่3ครับเล็งดีๆเน้นๆครับเรียบร้อยครับเหลืออีกนัดหนึ่งโหลดใหม่ครับแม่ ไม่รู้ว่ายังไงนะฟลุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบล็อก T95 เฉยครับแล้วก็เดินแล้วก็ลูดไปลูดมาลูดไปลูดมาต่อครับแต่ตอนนี้สกอร์5-11แล้วครับมาแล้วครับทางฝั่งตะวันออกมาแล้วครับไกลๆนู่นครับสกอร์เปียนจีทางขวานิดๆจะเป็น T54 แล้วก็ cap ฐานอยู่ด้วยจัดสกอร์เปียนจี1นัดก่อนเลยครับ reset ฐานโดยยิง T54 เข้าไปอีกนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ4 kill ครับเหลืออีก1ดอกให้ใครดีเอาคันนี้แล้วกัน M4A1 ครับเต็มๆมีสวนด้วย ดึงรถกลับมาได้เสียแต่ track ไม่เสีย damage ครับ ดึงรถกลับมาโหลดต่อครับตอนนี้สกอร์7-12ฮะ แม่ รอพี่โหลดแป๊บหนึ่งด้านหลังครับแบทแชท25ทีวิ่งเข้ามาแล้วฮะสาย auto load เหมือนกันครับ มาบวกกันสักหน่อยโหลดเสร็จพอดี1นัดเข้าไปครับ เขายิงนี่เขายิงไปไหนไม่รู้นะ เหมือนจะตกใจนะว่าเอ้าหันหน้ามาทางนี้ <laughs> เหมือนจะรู้ แล้วก็ลูดไปลูดมานี่เขาเป็นหนอนหรือยังไงต้องเดินกระดึบกระดึบอย่างนี้ไม่งั้นไม่ไปเลย <laughs> ไม่งั้นไม่ไปหรือไงไบรเบอร์นะ ไปแล้วครับ เห็นแบทแชท12ทีครับใกล้ตายแล้วเก็บไปอีก1 kill ครับ5 kill แล้วครับเหลืออีก2นัดครับ แบทแชท25ทีแหมมีดักนะฮะมีดักโอ้โหลูกทองเหมือนกันไล่ตามเลยครับไล่ตามบี้ครับ1นัด เหลืออีกนัดหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ6 kill ครับ แต่ว่าตรงนี้มี RHM บอซิกครับมีเสาเล็กๆบังอยู่เอาอยู่ไหมเนี่ย RHM บอซิกน่าจะใช้ปืนขนาด15ด้วยนะ1นัดเข้ามาโอ้โหยังไม่เสีย damage นะยังโชคดีอยู่นะแต่ตัวเองยังโหลดไม่เสร็จนะครับล็อกเป้าไว้ก่อนครับรออีกแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้วบอซิกวิ่งหนีครับไม่ทันนะวิ่งตามครับโอ้จอนมานะครับแล้วก็สกอร์เปียนจีมาครับ สกอร์เปียนจีอีกนิดเดียวครับเล็งดีๆแล้วเรียบร้อยครับ8 kill ครับอยู่ดีๆก็มาแจก damage แจก kill ให้ซะงั้นนะฮะ โอ้โหหันมาดูในสกอร์อีกทีนี่เหลือคนเดียวแล้วกับจอนอีก3คันนะฮะ โอ้โห ยังไม่เลิกครับยังไม่เลิกก็ลูดครับยังไม่เลิกสไลด์หนอน สนุกไหมไบเบอร์ถามหน่อย แม่ เดินไปสไลด์ไปก็ไปแล้วฮะจอน3คันครับ T95 SMC สไลด์ไปด้วยนะ FV 3805 แล้วก็ GW Tiger P ครับ tier 8 tier 9 tier 10 เรียงหน้ากันมาเลยนะจอน3คัน ไบเบอร์ไม่สนใจครับลูดสไลด์หนอนเดินต่อครับ จะเอาโหดหรือจะเอาฮาดีครับพี่ โอ้ เดินไปสไลด์หนอนไป <laughs> อ้าวสไลด์ต่อเร็ว ไป ทำไมสไลด์ไม่เอ้าจอนเดินมาถึงนี่เลยครับโอ้โหเดินมาให้ยิงคิดอะไรอยู่หนึ่งโอ้โหมีสวนด้วยมีสวนด้วยยังดีว่ายังอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงมุมตึกพอดีนะจอนคันอื่นไม่น่าจะยิงได้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็โหลดใหม่ครับคิดถูกแล้วครับที่โหลดใหม่ครับ ออกได้แล้วครับไฟน่าจะดับไปแล้วนะฮะเหลือแค่2คันครับไปสไลด์หนอนต่อนะฮะ <laughs> สไลด์หนอนต่อ9คิวแล้วตอนนี้ไปนะครับไบรเบอร์จอมสไลด์หนอนครับ <laughs> ไปครับกระดึบกระดึบกระดึบไป นี่เขาคิดว่าถ้าเขาไม่สไลด์แล้วมันจะไม่ไปหรือยังไง <laughs> ไปครับสไลด์หนอนไป สไลด์หนอนไปสิเร็ว ฮึบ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  <laughs> อีก2อันครับคงจะไม่ใช่ปัญหาแล้วนะเพราะว่าเลือดตัวเองก็เหลืออยู่ พอสมควรนะ681นะ แล้วก็น่าจะเห็นก่อนด้วยนะครับอีกแค่2คันนี่ก็ได้11คิวแน่นอนนะ แหมพี่ อีกแค่2คันเอง แต่ T95 ก็แรงเอ้ย T92 เห็นแล้วนะฮะ GW Tiger P ครับ เอาแล้วเขาเห็นด้วยนะโอ้โหโดนเข้ามาครับ ยังโดนไม่จังนะโดนเข้าไป88ครับ เขาเห็นด้วยเขายิงได้ด้วยแต่ว่า T92 นี่แรงนะฮะบอกเลยว่าแรงตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่593แล้ว ยังเงียบอยู่สำหรับ T92 นะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้สไลด์ไปนี่ไปหา GW แล้วนะครับ1นัดเข้าไปครับ400เต็มๆแล้วก็2นัดเรียบร้อยครับ เหลืออยู่2นัดครับ T92 อยู่ไหนเอ่ยขอซุกก่อนไหม ซุกก่อนไหม ซุกนี่ก่อนเลยครับแล้วก็ reload ใหม่ครับ อ้าวยังสไลด์หนอนต่อครับไม่เลิกครับ <laughs> สไลด์จนกว่าเมาส์จะพังอะ ไฟน่าจะดับแล้วโอ้โหเอายิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้รู้เลย T92 เรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้ รางเหลืองนะฮะสไลด์ต่อครับไม่สนนะรางเหลืองไม่เหลืองไม่สนนะสไลด์ต่อครับไปครับกระดึบกระดึบกระดึบฮึบ ฮึบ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  แม่ เขาจะรู้ไหมว่าพวกเรากำลังดูเขาอยู่ ไปครับอึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ รถวิ่งด้วยน้ำมันครับไม่ใช่ว่าสไลด์ไปครับพี่ เอาไปครับเพื่อคิวสุดท้ายคิวที่11ครับ ไปครับเขาไปดักตรงนู้นเลยนะเขามองกันไกลมากเลยนะ มองกันไกลกะว่า T92 วิ่งเพ่นแล้ววิ่งตัดตรงนี้ แน่ๆ ไปก็สไลด์ไปดักล้อนะ โหลดเสร็จแล้วด้วยนะครับ คันสุดท้ายครับ T92 HMC กับการคิว 11 คันของเขา เลื่อนเหลืออยู่แค่ 400 กว่า และการสไลด์นอนของเขา <laughs> โอ้ย เหนื่อยใจ ไม่รู้จะสไลด์ไปถึงไหน เวลาเหลือเฟือครับเหลือเวลาอีก4 นาทีกว่าๆยังมีเวลาให้สไลด์นอนอีกนาน อ้าวเมื่อยแล้วเหรอ อ้าวยังครับพอทักปุ๊บก็สไลด์ต่อครับ ดึบดึบไป ดึบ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  นี่รถหรืออะไร วันนี้จะได้เจอกันไหม แล้วก็ยิ่งช้าๆอยู่เลยนะคันนี้นะ Heavy Tank นะ ยัง น่าจะอยู่ในนี้แหละฮะน่าจะอยู่ในนี้แหละ อ่ะเจอจนได้ครับโอ้ จบกันสักที 11 คิว สไลด์ได้ครับเต็มที่ครับเชิญครับ <laughs> เรียบร้อยกันไปนะสำหรับคนนี้นะไบรเบอร์จอมสไลด์หนอนนะ <laughs> เอ็มแตกกันไปนะได้เหรียญดูมิสทรูนะครับโคโลบานอฟพูมิโดสตีวอร์ไฮคาลิเบอร์ท็อปกันและเหรียญสไลด์หนอนถ้ามีก็คงได้ไปแล้วนะ <laughs> สไลด์เก่งจริงๆไม่รู้จะสไลด์ไปไหนนะยิงไปทั้งหมด 7,035 กับคิว 11 คิวนะครับประสบการณ์ดิบๆนี่ 1,304 นะครับ ยิง 25 นัดเข้าเป้า 24 เจาะเกราะ 23 นะลูกทองล้วนๆเลยนะ damage รวม 7,035 นะครับแล้วก็มีบล็อก 2,430 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม 21,000 ค่ากระสุน 110,000 นะครับค่ายุทธปัจจัยอีก 40,000 นะครับติดลบ 85,000 นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าที่เอามานี่เพราะว่าเล่นเก่งหรือว่าสไลด์เก่งก็ไม่รู้ <laughs> ก็สนุกดีนะสำหรับคลิปนี้นะ ได้มาตั้ง 11 คิวกับ damage เยอะๆแบบนี้แล้วก็คันนี้ก็ไม่ค่อยได้เอามาลงด้วยนะวันนี้ก็เอามาฝากกันสนุกสนานกันไปนะสำหรับ T57 Heavy นะครับกับ Briber นะครับจอมสไลด์หนอนนะวันนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะมี3 rate คือเดือนละ35 บาท80 บาทและ300 บาทแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิและใน rate 80 บาทขึ้นไปนั้นจะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมายที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชมสนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอและกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ